คุณโอสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอเอ่อคุณหมอครับคือว่าผมอยู่กับแฟนผมมาประมาณสองปีนะครับ
ครับ
แล้วผมช่วงปีแรกนะครับผมคือว่าเวลามีเพศสัมพันธ์นะครับผมจึงแบบปกติเหมือนคนอื่นทั่วไปนะครับพอปีหลังนะครับจะมีปัญหาเขาจะหลีกเลี่ยงตลอดนะครับ
อืม
คือว่าแบบ จากเคยปกติแบบ เดือนนี้ประมาณสิบอาจจะถึงยี่สิบครั้งนะครับมีเพศสัมพันธ์
ครับ
แล้วก็ช่วงนี้กับเดือนหนึ่งแค่ประมาณ สามครั้งนะครับแล้วเหมือนกับไม่ใช่ จะหลีกเลี่ยงตลอดนะครับ
ไม่เต็มใจ
ครับเหมือนก็ไม่เต็มใจครับ
ครับ
ผมก็เลย กุ้มมากเลยครับเลยไม่มีความสุขนะไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรครับผมเคยมีปัญหากันอยู่ปีที่ว่ามีปัญหานะครับคือว่าเขามีปัญหาเรื่องเขาบอกว่าเขาท้องนะครับ แล้วเขา เขาบอกเขาท้องเดือนเดือนฝ่านะครับเขาไปตรวจมาแต่เขาไม่ได้บอกผมนะครับ
อืม
แล้ว เขาก่อนที่เขาจะไป ไปทำแท้งนะครับก่อนแค่ชั่วโมงเดียวนะครับเขาก็เอาออกเรียบร้อยแล้ว ผมก็ผมจะให้เขาเอาไว้เขาไม่ยอมเขาบอกเขาไม่พร้อมนะครับแล้วเขาก็เอาออกไปแล้วตั้งแต่นั้นมาก็เลยเปลี่ยนไปเลยครับ ผมก็เลย ไม่รู้ว่าจะเลิกเขาดีหรือว่าจะอยู่เขาต่อไปครับ
อ๋อ
คุ้มมากเลย
ครับ
คือ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับผมฟังดูแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าเราเรา ความรักกับเรื่องเพศสัมพันธ์เนี่ย บางทีหลายคนไม่อยากจะแยกกัน
ครับ
นะฮะแต่ว่าบางคน แยกกันได้
อืม
คือรักกันแต่ไม่จำเป็นต้องไปมีเพศสัมพันธ์บ่อย
ต้องมีอ่า
นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยที่คุณโอมาถามเนี่ยก็มีความกังวล แต่ก่อนเนี่ยที ตอนนี้มันห่าง
แต่ก่อนเดือนหนึ่งสิบยี่สิบครั้ง
นะครับ ครับ
เดี๋ยวนี้เดือนละสามครั้งแล้วแต่ละครั้งนี่ไม่เต็มใจ
ครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยต้องคุย
อืม ต้องคุย
ต้องคุยนะคือ ต้องถามกันตรงไปตรงมากันเลยนะครับเพราะถ้างี้ไม่สบายใจแน่ ต้องถามว่า เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับความเปลี่ยนแปลงอันเนี้ย
อืม ครับ
เธอ คือบางคนเนี่ยนะผู้หญิงบางคนมีทำแล้วไม่มีความสุขเลย เจ็บมาก
อืม
ปวดนะครับไม่อยากจะยุ่งด้วยนะครับ
ผล
หรือไม่ก็อาจจะเป็นสาเหตุอื่นนะครับอาจจะเป็น
จากการ อาจารย์ก็ผลจากการทำแท้งเป็นไปได้ไหมคะหมายถึงหลังทำแท้งแล้วร่างกายของผู้หญิงหรือการมีความสัมพันธ์มันเปลี่ยนไปจากเดิม
คือคือมันจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนเนี่ยนะต้องเป็นความรู้สึกมาเป็นหลัก
อืม
นะไม่ไม่ได้เรื่องของอ่าอ่า
ไกลอ่า
กันไม่ใช่เรื่องของร่างกายที่เปลี่ยนแต่ว่า
อ่าไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องของสรีระ
เข้าใจ
นะครับความรู้สึกก็คือว่า
สภาพจิตใจ
เขาเองเนี่ยไม่พร้อมแล้วก็เขาอาจจะไม่อยากที่จะ ใช้ชีวิตคู่กันก็ได้ถึงไม่อยากให้มีลูกเข้ามาเป็นตัว
เออเข้าใจ
ยึดผมผมไม่แน่ใจนะครับเรื่องนี้แต่ผมผมคิดว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราคงไม่สามารถจะบอกไปประณามฝ่ายผู้หญิงได้ว่าเขา
ผมเข้าใจเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เขารู้สึกอย่างไร
เขารู้สึกอย่างนั้นอย่างนี้เพราะว่าผมไม่ทราบแน่ชัด
อ่าต้อง อืม
แต่ว่าคงต้องมาประเมินหลายๆอย่าง ถ้าหนึ่งยังมีความรักกัน
อืม
แต่ว่าไม่จำเป็นต้องมีเพศสัมพันธ์ซึ่งกันและกันอันนี้ก็เข้าใจได้ หรือไม่ก็ไม่อยากจะอยู่ด้วยกันละ
แต่เพียงแต่ยังไม่รู้ว่าจะบอกอะไรยังไงหรืออะไรอ่า
เออหรือ อันนั้นก็เป็นงานหรือไม่ก็รักกันแต่ว่าถ้าเรื่องร่วมเพศฉันเจ็บ
โอ้
อืม
อืม
ฉันไม่เอาด้วยนะครับก็ก็อาจต้องคุยกันว่า
เป็นสามกรณี
ทำไงที่จะอยู่ด้วยกันได้ยืดหมายความว่าเรื่องความสัมพันธ์ทางเพศก็เหมือนกันผมเข้าใจว่าต้องไปปรึกษากับทางผู้รู้
ครับ ครับ
ที่จะให้คำแนะนำโดยเฉพาะยิ่งทางสูติแพทย์นี่นะครับ หรือแพทย์ทางด้านสตรีนี่ครับ
ครับ
หรือหรือไม่ก็แพทย์ทางครอบครัวนี่นะด้านชีวิตครอบครัวเพื่อจะศึกษากันว่า มันจะไปด้วยกันได้ไหมนะครับต้องถามกันตรงไปตรงมาถ้าแบบนี้เนี่ยอึดอัดมากเลย
อืม อืมใช่ใช่
อึดอัดมากถ้าไม่เปิดเปิดมาคุยกันนะครับผมเข้าใจว่าคงลำบาก
ครับ ครับ
เราไม่มีทางรู้แน่นี่ฮะใช่ไหมฮะการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยแล้วก็ไม่ชอบเนี่ยแสดงว่าเป็นเรื่องแปลก
ครับ ครับ
ถูกไหมฮะเพราะส่วนใหญ่มีเพศสัมพันธ์เนี่ยจะมีความรู้สึกว่าชอบมีความสุขนะแม้รู้อย่างนี้มีมานานแล้วก็ได้มีตั้งนานแต่ว่าถ้าไม่ชอบเนี่ยต้องมีความไม่ปกติ
อืม
นะครับก็แสดงว่าต้องมาศึกษากันแล้วว่า
อือฮึ
ถ้าผู้ชายเนี่ยมี ปึ้งเดียวสมมุตินะฮะผมขอโทษที่ไม่ได้ไม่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 ใช่รายคุณโอนะครับแต่หมายความว่า
ครับ
มีประเภทไม่ทันนกกระจอกกินน้ำเนี่ยนะ
เข้าใจขึ้นเร็วลงเร็ว
อืม
เอออย่างเงี้ยแล้วผู้หญิงก็บอกฉันไม่มีความสุขเลย
อ่า โอ
ถ้ามีอย่างนี้ฉันฉันไม่มีดีกว่า
้
หรือไม่ก็มีทุกครั้งเจ็บมากนะครับ
อือฮึ
เออ
หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมยังคิดว่าเรามีทางที่จะคุยกันปรึกษากันเพื่อจะให้มีความสุขทั้งคู่
อืม
ถ้ามีความสุขทั้งคู่นะฮะไปด้วยกันได้เนี่ยดีถูกไหมฮะทั้งทั้งคู่มีความต้องการเหมือนกัน
ครับ อืม
จะไปได้ด้วยกันดีแต่ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ต้องการและไม่มีความสุขไม่ชอบ
อืม
เอาซะเลยเนี่ย
อืม
ผมก็เข้าใจว่าอาจจะต้องมานั่งคุยมามามานั่งทำใจกันหน่อยว่าจะทำไงถ้าถ้ายังรักกันอยู่นะครับ ผมยังคิดว่าเพศสัมพันธ์ความรักแยกกัน
ครับ
นะครับเราก็อยู่กันได้แล้วก็ไม่อยากมีเพศสัมพันธ์แบบที่เราจะต้องมา ยุ่งด้วยกันก็อาจจะมีเพศสัมพันธ์แบบภายนอก
อืม
นะครับซึ่ง ช่วยกันไป หมายถึงว่าต่างคนต่างก็คือคือฉันจะช่วยคุณแต่ฉันไม่เอาด้วยนะครับ
อ่าประคับประคองกันเข้าใจ
อืม
อ่าก็ก็ได้นะครับ
เข้าใจ
ค่ะ
อย่างบางคนเนี่ยแห้งมากเลย
อือฮึ
นะครับแล้วก็เจ็บว่ามีการ อย่างเราคงนึกออกนะฮะเสียดสีกันเพราะเขาก็จะมีสารบางประเภทที่จะมาช่วย
ครับ
ทำให้ ดีขึ้นแล้วก็มันก็มีความสุขทั้งคู่ได้นะครับ
ครับ
คิดว่าโดยโดยสรุปนะครับน่าจะลองไปปรึกษาทางแพทย์
ก่อนครับ
นะครับ ก่อนดูว่าตอนนี้ถือว่าถ้ามีเพศสัมพันธ์และเจ็บเนี่ยถือว่าไม่ปกติ
ครับ
นะครับก็คงจะต้อง
ครับ
ให้เขาตรวจดูสภาพของ อวัยวะหมายถึงสรีระนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ปรึกษาในเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะครับไปต้องไปทั้งคู่นะครับน่าจะดีครับ
ครับ
ครับ
ครับขอให้คุณหมอโชคดีนะครับ
คุณค่ะ
ครับ
ครับ แหมน่าเห็นใจ